เพื่อนๆมาดูคลิปนี้ค่ะ เขาบอกว่านี่ประเทศไทยหรอ นึกว่ายุโรป ที่นี่คือเกาะพะงันนะคะ ดูสิคะ ในร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่ง เรียกว่าคนแน่นไปหมดเลย แล้วก็ลองมองหาดูเถอะว่ามีคนไทยหรือเปล่า ทุกๆอย่างเนี่ยมีภาษาไทยเต็มไปหมดเลยนะ อย่างดีที่มีภาษาอังกฤษ โอ้เซเว่นอีเลฟเว่นนี่เอง แต่ว่าไม่มีคนไทยเลย นี่คือต่างชาติที่เขามาทำคลิปนะ บอกว่านี่คือประเทศไทยหรือเปล่า ฉันเห็นแบบนี้แล้วตกใจมากๆ โดยมีหลายคนเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นค่ะ บอกว่าที่เกาะเต่าเนี่ยลองไปดูเถอะค่ะ หาคนไทยที่เป็นนักท่องเที่ยวแทบจะไม่มีเลย มีแต่ต่างชาติทั้งนั้นเลย บางคนก็บอกว่าก็บางที่เนี่ยเข้าใจนะคะว่าตามเกาะจะคิดราคาแบบนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยโอเคอยู่แล้ว เพราะว่าค่าขนส่งแพงตรงเนี้ยเข้าใจ แต่ว่าบางทีคนไทยบางคนก็ไม่เข้าใจ หาว่าตามเกาะเนี่ยขายของราคาแพง บางคนก็บอกว่า โอ้ มาดูพัทยาสิคะทุกวันนี้ ตอนนี้กลายเป็นยุโรปไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ต้องไปเที่ยวต่างประเทศแล้ว อยู่ที่เนี่ยคือแบบว่าสุดยอดจริงๆ ฝรั่งเพียบ ลองไปที่ศรีราชาสิคะ ญี่ปุ่นน่ะเพียบเลยค่ะ บางคนก็บอกว่าตอนนี้สมุยเกาะเต่าเกาะพะงัน เรียกว่าถ้าเกิดใครจะมาเที่ยวนะคะ เตรียมซื้อตั๋วล่วงหน้าได้แล้วค่ะ เพราะว่าตอนนี้ต่างชาติเนี่ยเยอะมากๆ บางคนก็บอกว่าเซเว่นที่พัทยาเรียกว่าเป็นแบบนี้แทบจะทุกสาขาเลยค่ะ บางคนก็บอกในกรุงเทพมหานครเนี่ยวัดพระแก้วนี่แบบเป็นศูนย์รวมนานาชาติของจริงเลยนะคะ มาจากทั่วโลกเลยแหละ บางคนก็บอกว่ามาดูถนนคนเดินเชียงใหม่สิจ้าคิดว่าอยู่เมืองนอกอย่างแน่นอน บางคนก็บอกว่าถ้าอยากรู้ว่าในหมู่นักท่องเที่ยวเนี่ยคนไหนเป็นคนไทยให้ดูที่ใครมีน้ำใจค่ะ ถ้ามีน้ำใจละคนไทยแน่นอน บางคนก็บอกว่าอีฉันนี่แหละค่ะเคยอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นมาก่อน ไปเที่ยวที่เกาะเต่าทั้งร้านเนี่ยมีอีฉันเป็นคนไทยอยู่คนเดียวอะค่ะ บางคนบอกว่าไปที่ภูเก็ตสิจ้าเรียกว่าเป็นแบบเนี้ยแทบจะทุกสาขาเลยในเซเว่นเกาะสมุยก็เหมือนกัน มาเที่ยวเมืองไทยอยู่เมืองไทยชัดๆ นึกว่าอยู่เมืองนอก เรียกว่าแบบโอ้โห คือแต่ละคนเนี่ยมารวมกันหมดเลย บางคนก็บอกว่ารู้ไหมว่านักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยบางทีเขาอยู่แถวนั้นนานกว่าคนไทยอีกนะ สงสัยในอนาคตเนี่ยต้องเจอแบบคนไทยไปถามทางฝรั่งแน่ๆเลยอะบางคนนะบอกว่าตอนนี้ใจกลางกรุงเทพก็เหมือนกัน แทบจะเรียกว่ามีต่างชาติเนี่ยอยู่ในทุกซอกหลืบของเมืองไทยแล้วนะตอนนี้นักท่องเที่ยวเยอะมากๆเลย บางคนก็บอกว่าโอ้โหไม่อยากจะคิดเลย พนักงานเซเว่นตามสาขาเนี่ยที่แบบมีต่างชาติเยอะๆเขาจะต้องพูดภาษาอังกฤษเก่งมากๆแน่ๆเลยอะบางคนก็บอกว่านี่แค่ต้นเดือนพฤศจิกาเท่านั้นนะ คนยังเยอะขนาดนี้ พอลอยกระทงไปจนถึงปีใหม่แล้วก็โอ้โหไม่ต้องคิดเลย บางคนบอกว่าถ้าอยากเจอชาวต่างชาติเนี่ยไม่ต้องไปไกลถึงเมืองนอกแล้วนะจ๊ะ ขอบอกว่าอยู่เมืองไทยนี่แหละ ได้ฟุตฟิตฟอร์ไฟพูดภาษาอังกฤษกันแน่นอน และมาดูคลิปนี้กันค่ะ ต่างชาติเพิ่งมาเที่ยวเมืองไทยนะคะ โพสต์คลิปนี้เมื่อ ห้า วันที่ผ่านมานี้เอง เขาบอกว่าดูสิ นี่แหละคือสถานการณ์ที่อยู่ในสนามบิน ถ้าเกิดคุณมาถึงกรุงเทพนะ ฉันขอแนะนำขึ้นรถไฟฟ้าคงเร็วที่สุดแล้วแหละ ดู Pick Up Point ของ Grab สิ เรียกว่าคนต่อคิวยาวมากๆ นักท่องเที่ยวคือแบบหนาแน่นสุดๆ แค่รอขึ้นรถเนี่ยนะ ที่เรียก Grab มาแล้ว ใช้ระยะเวลารอถึงตั้ง ยี่สิบห้า นาทีกว่าจะได้ ฉันขอบอกเลยว่าถ้าเกิดตอนนี้ใครจะมาเที่ยวเมืองไทยแล้วก็โดยเฉพาะกรุงเทพ คุณจะต้องเผื่อเวลาเยอะๆ และที่สำคัญขึ้นระบบขนส่งสาธารณะเนี่ยดีที่สุดแล้วแหละ เรียก Grab ที่แบบคนเยอะมากๆ โดยมีต่างชาติหลายคนเข้ามาร่วมคอมเมนต์นะคะ คนแรกใช้ชื่อเบลริส เขาบอกว่าฉันก็เพิ่งมาถึงเมืองไทยเหมือนกันนะ แต่คนไม่ได้แน่นขนาดนั้น อาจจะขึ้นอยู่กับแต่ละช่วงเวลาด้วยหรือเปล่า บางคอมเมนต์ก็บอกว่าลองใช้ Bolt ดูสิจ๊ะ ไม่ต้องไปรอ Grab อย่างเดียวก็ได้นะ ต่างชาติอีกคนหนึ่งใช้ชื่อว่าเดสตี้ค่ะ บอกว่านั่งรถไฟนี่แหละ อากาศเย็นๆแบบนี้คือสุดแสนจะสบายส่วนต่างชาติใช้ชื่อว่าชอนค่ะ เขาบอกว่าปกติฉันจะใช้ Airport Rail Link ตลอดเวลาเลยนะ คือแบบสะดวกสบายมากๆ ทั้งราคาถูกแล้วก็รวดเร็วด้วย ส่วนทิโมธีค่ะก็บอกว่า Airport Rail Link เนี่ยเป็นการเดินทางออกจากสนามบินที่สะดวกสบายมากที่สุดแล้ว แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะ ต่างชาติอีกคนนึงค่ะใช้ชื่อว่าโจ บอกว่าฉันก็ติดอยู่ตรงนั้นเหมือนกันนะ คือแบบคนเยอะแล้วก็ล้นมากๆ แทบจะไม่มีที่ยืนเลย ตอนแรกเนี่ยฉันก็ต้องโทรบอกคนขับเลยนะ ว่าให้รออยู่ที่อีกจุดหนึ่ง แต่ว่าคนขับบอกว่าต้องไปรอเฉพาะตรงจุดรับ คือฉันก็เข้าใจแหละ แต่เข้าคิวคือแบบยาวมากๆเลย ส่วนฮุกกี้ค่ะมาคอมเมนต์บอกว่าฉันก็เพิ่งมาเมืองไทย ฉันขึ้นรถไฟ Airport Rail Link แค่ สี่สิบ บาทเท่านั้นเอง ไม่ต้องมากังวลเกี่ยวกับการจราจร แล้วก็ไม่ต้องเสียค่าผ่านทางอะไรมากมายด้วยนะ และมีต่างชาติใช้ชื่อว่าเจสค่ะ เธอบอกว่าทั้ง Grab ทั้ง Bolt เนี่ย ฉันรู้สึกว่าฉันค่อนข้างจะผิดหวังนะ หลังจากเรียกใช้บริการในเมืองไทย เพราะว่าถึงแม้จะไม่ใช่พื้นที่ในสนามบิน ฉันก็ต้องรอตั้ง ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีแน่ส่วนจูดี้ค่ะก็บอกว่านี่แหละเป็นเหตุผลที่ฉันมักจะหลีกเลี่ยงมาเที่ยวเมืองไทยในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงกุมภาพันธ์ คือแบบว่ามีคนเยอะมากๆ และโรงแรมนี่ก็ขึ้นราคาแบบสูงมากเกินไป ฉันคิดว่าอากาศก็ไม่ได้เย็นมากนะ แต่ว่าถ้าเกิดพูดถึงเนี่ย ฉันชอบเที่ยวเมืองไทยมากๆ แต่ฉันมักจะเลือกเวลาที่ไม่ใช่ช่วงปีใหม่อ่ะส่วนชีเจียค่ะ เธอมาคอมเมนต์บอกว่าฉันอยู่เมืองไทยในช่วงเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายน ส่วนมากเนี่ย ฉันใช้แอปพลิเคชัน InDrive นะ คนขับมาถึงภายใน ห้า นาทีเลยแหละ แล้วก็จอดอยู่ใกล้สนามบินด้วย ฉันรู้สึกว่าฉันประทับใจมากๆเลยแล้วก็มีต่างชาติอีกคนนึงนะใช้ชื่อว่าอามิรา บอกว่าขอโทษนะ ที่บรรยากาศแบบนี้คือสนามบินดอนเมืองหรือว่าสนามบินสุวรรณภูมิ โดยเคที่ก็มาตอบนะคะ ว่านี่คือสนามบินสุวรรณภูมิค่ะ ส่วนไคลี่ค่ะก็บอกว่าเราเลือกไปลงที่สนามบินดอนเมืองได้ไหมเนี่ย โดยเคที่ก็มาตอบนะคะ บอกว่าถ้าเกิดเป็น international flight แล้วก็ไม่สามารถไปลงดอนเมืองได้จ้ะ ต้องมาลงที่สุวรรณภูมิอย่างเดียว ส่วนคิมเบอร์รี่ก็บอกว่า โอ้ ฉันก็อยู่ที่นั่นเหมือนกัน แต่ว่าโชคดีเหลือเกิน ที่ฉันรอคนขับ Grab ประมาณแค่ สิบ นาทีเท่านั้น ส่วนไมเออร์ค่ะ บอกว่าเป็นประสบการณ์ที่แบบสุดยอดมากๆ ตอนที่ฉันไปถึงกรุงเทพ โอ้โห คือแบบว่าเป็นเมืองที่แบบวุ่นวายจริงๆ แต่ก็เป็นเมืองที่วุ่นวายแบบมีระเบียบนะ เพราะว่าทุกๆคนเนี่ยเข้าคิวกันดีมากๆเลย คือไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเมืองไทยเนี่ยจะมีนักท่องเที่ยวแน่นมากขนาดนั้น ส่วนอีฟาค่ะ เธอบอกว่าฉันแนะนำนะ ให้จองทุกอย่างผ่านทางแอปพลิเคชัน แล้วคุณจะสะดวกสบายเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ไม่ต้องเสียเวลารอนานด้วยนะ ส่วนโจชัวค่ะก็มาคอมเมนต์บอกว่า โอ้ ช่วงปีใหม่เนี่ยรับรองว่าจะต้องมีความวุ่นวายอย่างแน่นอน แต่ว่าก็สบายใจได้นะ เวลามาเที่ยวเมืองไทยเนี่ย ฉันขอแนะนำไว้ก่อนเลย ใครจะมาเที่ยวในเมือง โดยเฉพาะใจกลางกรุงเทพมหานคร แนะนำ เอ็ม อาร์ ที แล้วก็ บี ที เอส นะ ส่วนเอ็ดมันค่ะ บอกว่าฉันดีใจมากๆเลย แค่มีจุดรับส่งที่แบบเห็นชัดว่าเป็นสำหรับแอปพลิเคชัน Grab ก็ดีมากๆแล้วนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่ได้มีป้ายจุดรับส่งขนาดนี้นะ รู้ไหมว่าวุ่นวายมากๆเลยอะเพราะว่าเราจะไม่รู้เลยว่าใครเรียกรถคันไหนมา ฉันคิดว่าเมืองไทยเนี่ยการท่องเที่ยวเขาพัฒนามากดีขึ้นจริงๆนะ รู้สึกสะดวกเพิ่มขึ้นทุกวันเลยอะส่วนทูนี่ค่ะ บอกว่าการจราจรในกรุงเทพนี่สุดยอดจริงๆ ฉันขอแนะนำเลยว่าถ้าเกิดเลือกได้นะ ให้แนะนำ flight ที่มาถึงกรุงเทพหลังเที่ยงคืนจะสะดวกสบายที่สุดละ เพื่อนๆล่ะคะ เห็นคลิปแบบนี้แล้วเป็นยังไงบ้าง รู้สึกตื้นตันแล้วก็ดีใจนะคะ ที่ชาวต่างชาติเนี่ยมุ่งหน้ามาเที่ยวที่เมืองไทย แต่เพื่อนๆล่ะคะ คนไทยพวกเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างปีใหม่ อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกแอดมินที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะคะ